เมื่ออดีตนักฆ่ามือพระกาฬผู้เคยเป็นฝันร้ายของเหล่าอาชญากรล้างมือจากวงการมาใช้ชีวิตเรียบง่ายเป็นช่างก่อสร้าง ทุ่มเททุกอย่างเพื่อเลี้ยงดูลูกสาวสุดที่รักอย่างสงบ แต่แล้ววันหนึ่ง ลูกสาวของเจ้านายเขากลับถูกลักพาตัวไป โดยแก๊งค้ามนุษย์สุดโหด งานเนี้ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของคนอื่นอีกต่อไป เขาจะไม่ยอมเห็นเด็กผู้หญิงต้องตกนรกต่อหน้าต่อตา เขาจึงต้องกลับมาพร้อมทักษะสังหารระดับพระเจ้า ปีศาจที่หลับไหลกำลังถูกปลุก และเกมล่าที่จะไล่ล้างตั้งแต่ลูกน้องข้างถนน ไปจนถึงบัลลังก์มาเฟียกำลังจะเริ่มต้น เรื่องราวจะเดือดระอุแค่ไหน ก่อนจะดูกันอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และเป็นกำลังใจให้กับช่อง Movie for You ด้วยนะครับ เรื่องราวเริ่มขึ้นมาในยามเช้า ท่ามกลางบรรยากาศของไซต์งานก่อสร้าง เลวอนเคส อดีตทหาร ชายผู้มากประสบการณ์ในฐานะโฟร์แมนคุมงานก่อสร้าง ตื่นขึ้นมาจากเสียงนาฬิกาปลุกข้างหู เขานอนอยู่ในรถกระบะคู่ใจที่ดูเหมือนจะกลายเป็นบ้านเคลื่อนที่ของเขาไปแล้วในช่วงเวลานี้